สวัสดีค่ะนะไม่รู้อะไรนักหนาพี่น้องเอ้ย ร้องไห้
ร้องไห้ทำไม
อยากได้ก๊อกน้ำตรงนี้นะท่านผู้ชมไว้รดผักตรงนั้นแค่นั้น อยากได้ก๊อกน้ำตรงนี้ เพื่อรดผักตรงนั้น ก๊อกน้ำที่บ้านผมนี่ผมจะนับให้ดูนะ เป็นร้อย
ไม่ต้องนะ
ก๊อกน้ำเป็นร้อยบ้านผมน่ะ
ตารีบๆทำมันจะมืดแล้ว เราจะเปิดใช้น้ำนี่เราจะล้างของเราจะทำกับข้าว
เดี๋ยวต่อก๊อกน้ำก่อนท่านผู้ชม อยากได้ก๊อกน้ำตรงนั้นอีกโอ้ เหนื่อยอกเหนื่อยใจ
ต้องรวยมากรวยนะคะ
ทำก๊อกน้ำตรงนี้ให้ก่อน ท่านผู้ชมไม่งั้นไม่จบ หนวกหูมากเลยพูดอยู่ งงแงงงแงงอยู่
หนวกหู
หนวกหูเรื่องก๊อกน้ำนี่แหละ พูดอยู่3 วันอยากได้ก๊อกน้ำ ตัดความรำคาญนะพี่น้องเอ้ย ทำให้ซะ อันนี้ไม่ได้ตัดท่อนะทุกท่าน ตัดความรำคาญ โอ้สายนี่มันเริ่มกรอบแล้วนี่เฮ้ย สายนี่กรอบแล้วนี่ สายไอ้นี่ได้ไปซื้อใหม่แล้วนี่ สายเครื่องซักผ้า
โอ้ยต้องซื้อหรอกว่าให้น้ำมันไหลมันก็แล้ว ใช่ไหม
นี่กรอบแล้วนี่
ไปลงน้ำ ตาลหอยวันนี้เธอจะกินไหม ตาลจะกินหรือเปล่า เราจะได้ปิ้งอ่ะ
กิน
เราจะได้ต้มแล้วก็ปิ้ง
โอ้ ตัดท่อนี่ก็ไม่ง่ายนะพี่น้องเอ้ย โอ้ย
แล้วไม้วันเช้าที่เธอกินเธอเอาไปทิ้งไหนอ่ะ
ใช้ลูกหมูดีกว่า ทำไมไม่รู้ดิ ทิ้งแล้ว
ทิ้งแล้วก็ไม่มีแล้วบัดนี้
เดี๋ยวลูกหมูมันเฉือนเอาดีกว่าทุกท่าน
ตาเธอทิ้งแล้วมันก็ไม่มีเลยเนาะ
เอาลูกหมูเอาดีกว่า ง่ายกว่า โอ้ น่าจะทำตั้งนานเนาะทุกท่าน เอาลูกหมูตั้งนานแล้ว ทนทุกข์ทรมานทำไมนี่ ลูกหมูก็มี นี่ ตัดด้วยลูกหมูเลย โอเค หาผ้าก่อน เศษผ้าอยู่ไหน
นี่ไง
ต่อก๊อกน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย มืดพอดี ประมาณนี้
น้ำพอดีจบแล้วนี่เราเสร็จ
รอก่อน
เสร็จแล้ว
ทุกท่าน ค่ำมืดแล้ว มาต่อกันทุกท่าน มืดแล้วพี่น้อง มืดแล้ว มืดแล้ว มองได้ไม่เห็นแล้ว เหลืออีกนิดนึง โอเค เหลือใส่ก๊อกพันเกลียว ทุกท่าน กาวเรียบร้อย แล้วผ้า
เธอจะกินข้าวแล้ว ตอนเย็นอ่ะ เอาไข่ไหมกินกับข้าวเหนียวไหมทอดไข่ไหม ไข่เจียวกินกับข้าวเหนียวนะ
โอเคทุกท่านเรียบร้อย เดี๋ยวใส่ก๊อกน้ำ
ไข่
มืดเลย ตรงนี้จะไม่มีไฟนะท่านผู้ชม ยังไม่ได้ต่อไฟ โซลาร์เซลล์ใส่ตรงนี้ก็ย้ายไปนู่นละ รู้มองเห็นกันหรือเปล่า
เปิดไฟสิ ไม่เจอเหรอ
นี่กำลังพันเกลียว ขั้นตอนสุดท้าย ท่านผู้ชม ก๊อกน้ำที่ผมใช้รอบนี้เอาแบบถูกนะ เอาแบบพลาสติกนะท่านผู้ชม ว่าเอาแบบแพงเนี่ยมัน ตัวละ100เลย ก็เลยเอาตัวละ30 บาท กองแกง มาใช้ พอให้ใช้งานได้ ไม่ต้องเอาแพง ถ้าเอาแพงเนี่ย มันก็ดีแหละ มันใช้ได้นาน ตัวนี้ประมาณสักปีหนึ่งก็ต้องได้เปลี่ยนนะท่านผู้ชม ใช้ได้ประมาณ1 ปีก็ได้เปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวใช้ไปก่อน ก๊อกน้ำแบบพลาสติกเนี่ย พอมันแตกตากแดดมากๆนะมันจะกรอบ มันจะกรอบพอมันกรอบแล้วก็ครบปีเราก็ค่อยเปลี่ยน นะฮะ
ฮะ อะไรนะ มีอะไรนะ มีแค่นั้นเหรอ
พันเกลียวนะพี่น้องพันน้อยก็ไม่ได้มันหลวม ต้องพันเยอะๆหน่อย มืดเลย อ่ะ อาจจะได้แล้วล่ะ ดูพันเกลียวน้อยไป มันรวม ท่านผู้ชมรวม ใส่อีกนิดนึง นี่พันเยอะๆเลยนี่ พันเกลียวน้อยนะท่านผู้ชมมันรวม มันขันแล้วมันรวม มืดด้วยและมองไม่ค่อยเห็นด้วยท่านผู้ชม น่าจะมีแบบก๊อกน้ำแบบไม่ต้องพันเกลียวเนาะ มันมีอยู่นะทุกท่าน แบบไม่ต้องพันเกลียว ก็คือทำก๊อกน้ำแบบ ฝักบัว หรือว่าสายฉีดตูด ไม่ต้องพันเกลียวเขาจะมี ลูกยางมาให้ มันแนบกับลูกยางก็จบทำไมเขาไม่ทำอย่างนั้นเนาะ ฉลาดน้อยหรือเปล่าไอ้พวกทำก๊อกน้ำนี่ ทำก๊อกน้ำแบบมีลูกยางแนบติดตรงตูดมันจะมีแถมมาให้ก็จบแล้ว ต้องมาพันเกลียวอะไร เยอะแยะไม่ต้องทากงทากาว นี่ถ้าให้ผมออกแบบก๊อกน้ำนะว่า มีแต่คนมาซื้อของผมนะดูทรงแล้ว โอเค เรียบร้อย ท่านผู้ชม ไม่พันกงพันเกลียว ฝากถึงก๊อกน้ำ ไป เปิดน้ำ
เปิดน้ำเหรอจ๊ะ
ทดสอบระบบ
เดี๋ยวเราดูวิธีการเดิน
ทดลองเปิดน้ำ ก๊อกน้ำรถสวนกระจุ๋มเดียวตรงนี้ ลงทุนหมดไปเกือบ50 บาท เดี๋ยวก๊อกน้ำต้องหาไม้มายึดอีกทีนึง ฮะ ก๊อกน้ำท่านผู้ชม ใช้งานได้ ไม่มีปัญหา
แล้วทำไมปั๊มทำงานตลอดอ่ะ
ใช้งานได้ไม่มีปัญหาหยดไหม ไม่หยด นี่เวลาจะรดผักตรงนี้ก็เอาอย่างนี้เลยนี่ ไม่ต้องมีสายยางนี่ นี่ฉีดใส่ตรงนี้ก็จบแล้วนี่ โอเค ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ ต่อกล้องน้ำสำเร็จ